อัญชันมะนาวโซดาขนาดแก้ว 22 ออนซ์ชงยังไง เดี๋ยววันนี้แบมจะมาสอนให้ค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ 1. ชาอัญชันของมังกรบินค่ะ 2. โซดาค่ะ 3. น้ำตาลทรายขาวค่ะ 4. น้ำร้อนค่ะ และ 5 น้ำมะนาวสดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ วิธีการทำนะคะ แบมจะใส่ชาอัญชันไปที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องตักพูนมากนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำร้อน 75 ml ค่ะ และแบมจะแช่ชาไว้ 1 นาทีค่ะ เมื่อแช่ชาครบ 1 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นแบมจะกรองน้ำชากลับไปมา 2 รอบค่ะ จากนั้นบีบสกัดน้ำชา 50 ml ค่ะ เมื่อได้น้ำชา 50 ml แล้วนะคะ แบมจะนำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำโซดามะนาวกันค่ะ แบมจะใส่โซดาไปที่ 100 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยน้ำมะนาวสด 20 ml ค่ะ จากนั้นแบมจะชงให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้ว ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว และเทน้ำอัญชันของเราลงไปได้เลยค่ะ เราสามารถตกแต่งมะนาวหั่นแว่นด้านบนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อัญชันมะนาวโซดาขนาดแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ก่อนกินแนะนำให้คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ใครนะคะที่กำลังสนใจสูตรกาแฟนะคะ หรืออยากเปิดร้านกาแฟร้านน้ำปั่นนะคะ แต่ยังไม่มีสูตรเลยนะคะ แบมแนะนำหนังสือรวมสูตรเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือรวมสูตรเล่มนี้นะคะ จะมีสูตรร้อนขนาดแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ สูตรเย็นขนาดแก้ว 20 และ 22 ออนซ์ค่ะ สูตรปั่นขนาดแก้ว 20 และ 22 ออนซ์ค่ะ สูตรขวดขนาด 250 ซีซีค่ะ รวม 77 เมนูด้วยกันนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ แบมยังมีกลุ่มสอนชงให้เข้าฟรีด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ในกลุ่มจะมีสูตรใหม่อัปเดตให้ตลอดด้วยนะคะ ตอนนี้อัปเดตอยู่ที่ 27 เมนูแล้วนะคะ ใครนะคะที่กำลังสนใจแบมบอกเลยว่าซื้อเล่มนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ และในกลุ่มสอนชงนะคะ สามารถอยู่ได้ตลอดชีพเลยนะคะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ 990 บาท วันนี้แบมจัดโปรพิเศษให้เพียง 399 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้จำกัด 20 เล่มเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถพิมพ์ CF 399 มาได้เลยนะคะ หรือทักแชทเพจแล้วแจ้งว่าโปร 399 ได้เลยค่ะ รับรองว่าเล่มนี้นะคะ จะสอนคุณชงกาแฟเป็นและอร่อยอย่างแน่นอนค่ะ และใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ